กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะโอ้โหวันนี้เรามากับทุนสองร้อยห้าสิบบาทของเรานะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะมาขออนุญาตไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันวันนี้เรามาทุนน้อยนะเพราะว่า เมื่อวานไอ้เหี้ยรูดกูยับไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีแบบตรงไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ยท้ายๆอ่ะโอ้โหเหี้ยพอบทมันจะรูดไม่รูดเอาอย่างเดียวเลย อืมมา bet ห้าบาทของเรายังไงจังหวะนี้ วายอือหือ โอ้โหเหี้ยวายมายังไม่ไหลอะไรเลยวะ มายังไงพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายโอ้โหโอ้ ไม่มีสกิดอะไรเลยนี่วะโอ้โหอะไรวะ มาจังหวะนี้สองอืไม่มีคู่เลยเฮียขี้เหร่จังวะเฮ้ยภาษาจีนจังหวะนี้ไหลโอ้โหนึกว่าจะไหลสามอืมวายมาอย่างสวยเลยแต่สามไม่ไหลอะไรวะ โอ้โหพ่อยอดชาย เหลือจะเชื่อเลยไอ้เหี้ยจะดูดกูอีกแล้วหรือเปล่าอืมมึง โอ้โห โอ้พ่อหนุ่มจังหวะนี้สองกลมช่องแรกเอ้ยสองกลมช่องแรกมาจังหวะนี้ไหลห้าอืม นึกว่าจะไหลห้าขีดห้ากลมห้าขีดมาเฮ้ยขออีกฟองนี่พ่อหนุ่มเออโอ้โหมาเฉย เฮ้ย มาเฉยว่ะมา โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ขัดศรัทธาเฉยว่ะไอ้เหี้ยมานี่เกลือหรือเปล่าเนี่ยกูว่า เอ้ยมาวายจังหวะนี้ช่องแรกช่องแรก ห้าโอ้โหไม่ถึงโอ้ย จะขออะไรก่อนดีเนี่ยระหว่างอีกฟองหนึ่งกับห้ากลมเนี่ย มาพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายจังหวะนี้อะไรอือ วายมาแล้วว่าไม่มีคู่อะไรเลยอ่ะโอ้โหพ่อหนุ่มกู เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มา เฮ้ย ภาษาจีนภาษาจีนไหลไปหนึ่งทีแล้วสามสามกลมก็ไม่ได้ สองกลมพ่อหนุ่มสองกลมโอ้โหไม่มีเฮ้ย จังหวะหนีจังหวะนี้ อือหือไม่ได้อะไรวะ เอ้ยโอ้โหรอบสุดท้ายยังไงรอบสุดท้ายแตกอยู่แล้วภาษาจีนโอ้โหไม่มีคู่เลย โอ้โห เฮ้ยเจ็ดสิบห้าบาทเฮ้ยแต่แค่ไม่ถึงร้อยอ่ะโอ้โหน้อยเกินอะไรวะ พ่อหนุ่มพ่อยอดชายกูอือหือ มายังไงสิสามกลมช่องแรกอือหือ ยังสวยเลยสามกลมช่องแรกทำไมไม่มา แล้วภาษาจีนภาษาจีนไม่มีพระอือหือโอ้ตัวสวยเลยนะภาษาจีนเอ้ยวายครูจังหวะนี้ห้าขีดไหลไปหนึ่งทีแล้วภาษาจีนช่องโอ้ยเฮ้ย โอ้ยภาษาจีนเมื่อกี้สวยจัด โอ้โห โอ้ยังสวยเลยภาษาจีนอ่ะอืมมาเฉยเลยว่ะ โอ้แต่ยี่มันคูณน้อยเกินเมื่อกี้อืมไม่งั้นนะ มายังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อหนุ่มพ่อยอดชายจังหวะนี้ไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหลวะ มา โอ้โหยังสวยอะภาษาจีนเมื่อกี้ เฮ้ยจะแตกทีเดียวดิวะ สองกลมมาสองกลมเอ้ยจังหวะนี้ไหลสองโอ้โหเฮ้ยภาษาจีนช่องแรกเฮ้ยมาเฉยโอ้โห เฮ้ย เออภาษาจีนเฮ้ยวายสามตัว เฮ้ยภาษาจีนโอ้เฮ้ย เฮ้ยไหลจังล่ะ โอ้โห จะตกใจอะไรก่อนเนี่ยโอ้โหมา เฮ้ย โอ้โหโอ้โหมา สิบบาทดีกว่ามาโอ้โหอะไรวะเนี่ย สามอืมไม่ได้อีกสาม สามน่าจะมาโอ้โหเหี้ยภาษาจีนโอ้โหวายกี่ตัวเมื่อกี้ โอ้โหพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายกูมาภาษาจีนจังหวะนี้โอ้โหลูกรักเขาจริงภาษาจีนวันนี้อะไรวะ เฮ้ยเออภาษาจีนจังหวะนี้แล้วก็ไหลห้าไปหนึ่งทีห้าขีดอืม ห้าขีดมาไม่ถึงว่าเสียดาย ยังไงต่อพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย โอ้โหเว้ย พ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายอืมมายังไงต่อไอ้ทิศ ตอนนี้ว่าวไปแล้วว่าวไปอีกแล้วแล้วก็ว่าวไปอีกแล้วโอ้โห ว่าวอีกแล้วอะไรเนี่ยมึงเดี๋ยวโอ้โหจะเกลืออะไรขนาดนั้นจังหวะนี้วายสามตัวกับห้าขีดของเขาแล้วสองขีดไปด้วยแล้วสามกลมจ้อง สามกลมสองกลมช่องแรกอะไรวะ มารอบสุดท้ายยังไงเอ้ยสองกลมไปสองกลมไหลไปจังหวะนี้มีวายมาหนึ่งตัวโอ้โหสามกลม สามกลมช่องแรกอืมเสียดายอะไรวะ ไม่มาจังหวะนี้ห้าขีดไปห้าขีดไหลไปหนึ่งทีแล้วห้ากลม ห้ากลมช่องแรก โอ้โห สามกลมมาสามกลมสองกลมสองกลมไหลไปหนึ่งทีแล้วห้าโอ้โหห้าวายสามตัวกับสองกลมเฮ้ย ช่องแรกมีอะไรช่องแรกมีสอง แล้วโอ้โห อืม โหสวยจัดเลยดอกเมื่อกี้ มาสองรอบสุดท้าย แล้วก็รอบสุดท้ายยังไงโอ้โหไม่แตกสองรอบสุดท้ายไม่แตก เฮ้ยเท่าไหร่วะอืมหกร้อย หกร้อยห้าสิบสามมาขออนุญาตปรับไปที่เบ็ดยี่สิบนะ โอ้โห มาจังหวะนี้ห้าขีดแล้วก็ห้ากลมโอ้โหห้ากลมไม่มาห้าขีดมาแทนอะไรวะเสียดายเฮ้ย โอ้โห มาพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายพ่อหนุ่มพ่อโอ้โห เอาละพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย มาสอง สองขีดไหลไปภาษาจีนภาษาจีนโอ้โหมีไหมอืมไม่มี โอ้โหอะไรวะเสียดาย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยแตกแล้วก็รูดวะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ ไม่แตกเลยอะไรเนี่ย โอ้โห วัด หยุดที่หนึ่งพันดีกว่าไอ้เหี้ย เมื่อวานกูทรงนี้เลยไอ้เหี้ยแตกแตกเอาแตกเอาเนี่ย หลังๆรูดกูหมดเลยเพราะกูปรับเบ็ดเยอะอืมไอ้เหี้ยอะไรวะ
是啊，快点打噻！
ทรงไม่น่าเล่นต่อเฮียพอดีกว่ากูเฮียหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับผม
批评哦。